สวัสดีครับ เจอกันกับ หนึ่ง อี พี นะครับ กับผมพ่อบ้านหน้าหนวดครับ วันนี้อยู่กับพี่นก พี่นกสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ อยู่ที่สนามยิงปืนชลพรนะครับ วันนี้ วันนี้พี่นกก็นำตัวปืนตัวนี้ครับ สมิธ เอ็ม สิบ นะครับ ขีดเจ็ดมาให้พวกเราได้ทดสอบกันนะครับ ก็ตัว Smith เอ็ม สิบ ขีดเจ็ดนะครับ ตัวนี้ก็ลำกล้องขนาดสามนิ้วแล้วพี่นกเนาะ
สามนิ้วครับ
สีลมดำนะครับ ตัวปืนเป็นเหล็กล้วนสวยงามมากนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช่รางเต็มเนาะ เออไม่มีฝาคุ้มก้านเนาะ
ต้องบอกว่าปืนรุ่นเก่าส่วนใหญ่เนี่ยจะทำเป็นแบบนี้แล้วก็อันนี้เนี่ยทะเบียนตั้งแต่ปีสองสี่
เออ อ่าฮะ ปีสองสี่อืม
ครับผม
เก่ามากๆเลยนะครับ อืม ก็จัดอยู่ในปืนประเภทป้องกันตัวเนาะ ตัวนี้เป็นปืน อ่า จุดสามแปด
ใช่ครับ
บรรจุที่หกนัดนะครับ อืมสวยงามครับ
รุ่นนี้เนี่ยยิงบวก P ได้แล้วนะ แต่ผมลองหากระสุนบวก พีหลังวังอ่ะหาไม่ได้เลย
หาไม่ได้เลย
ใช่
ของหายากอีก ตัวนี้ก็จัดอยู่ในปืนประเภทป้องกันตัวนะครับ ก็คือด้วยศูนย์หน้าเขาจะเป็นศูนย์ใบประมาณนี้นะครับ ลำกล้องสามนิ้ว แล้วก็ศูนย์รางนี้เป็นศูนย์ร่องบากนะครับ บอกไว้ก่อนนะว่าอาจจะเล็งยากนิดนึง เพราะว่าจะไม่มีตัวที่เป็นให้สามารถเล็งง่าย บางทีถ้าถ้ารุ่นใหญ่ของสมิธเนี่ยจะมีสีแดงด้านหน้าแล้ว จะแต้มจุดแดงมาแล้ว แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นศูนย์ตัวยูสามารถเล็งได้ง่ายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปืนป้องกันตัวครับ คือเอาง่ายๆว่ากะโดนพูดง่ายๆครับ กะโดนระยะประชิดไม่เน้นพันเอกครับ
ไม่เน้นปั้นเอ็ก
เพราะลำกล้องสามนิ้วประมาณนี้ สวยเนาะพี่เนาะ ก็คือเนี่ยครับตัวปืน เป็นสีลมดำ
อ่า อันนี้ลมดำเดิมนะครับ
คลาสสิกสวยงาม
จะสังเกตเห็นว่าแบบมันจะมีสีออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อย
อืม เป็นลมดำสีบลูเนาะ เป็นสีบลู
ใช่ ครับ
โอเค ก็ไกและนกสับนะครับ ก็เป็นสไตล์ของสมิธที่จะเป็นสีคล้ายๆสีสนิม แต่จริงๆไม่ใช่เนาะ เขาชุบมาให้มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่ก็เป็นด้ามไม้ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ให้ดูเนาะ เดี๋ยวผมจะลองวัดน้ำหนักของปืนให้ดูนะครับ ว่าไอ้เจ้าตัวนี้จะไปพกจะเป็นยังไง เดี๋ยวชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ เอ๊ะ อ๋อ ชั่งได้อยู่ โอเค ชั่งเลย น้ำหนักอยู่ที่แปดร้อย น้ำหนักอยู่ที่แปดร้อยแปดสิบห้ากรัมนะครับ ก็คือจัดอยู่ในปืนพกซ่อนนั่นเอง แปดร้อยแปดสิบห้ากรัมไม่ได้หนักมาก ก็หนักกว่า พูดง่ายเทียบถ้าเทียบกับสามหกห้า หนักกว่าสามหกห้า สองขีด
ครับ
สองขีดถึงสามขีดประมาณนี้ ซึ่งก็โอเค เพียงพอสำหรับการใช้งานสำหรับการพกซ่อนเนาะ
ก็ถ้าเกิดพกข้างหลังเนี่ยอันเนี้ยใช้ได้
พกข้างหลัง
หรือว่าแบบพกระหว่างง่ามขาเนี่ยนะ
อ่า อ๋อประมาณนี้
อ่าก็ได้อยู่ใช่
ประมาณนี้
ใช่
โอเค ต่อไปก็มาวัดน้ำหนักดูนะครับว่าจะเป็นยังไง น้ำหนักไกลนะครับ ลองวัดดูเลย อุ้ย พี่นก สามปอนด์เองนะ อีกทีนึง อีกทีนึงครับ อีกทีนึง
บอกก่อนว่าไกแต่งมานิดหน่อย
อ๋อ ปรับมาแล้ว ไกลที่สามปอนด์พอดีพอดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับญาตนะปืนปลอดภัยเนาะลอง double ดู double ก็เบา double ก็เบาไกลลื่นมากโอ้โห
คือ ผมค่อนข้างทึ่งในการทำปืนของสวิตเมื่อก่อนนี้ เพราะว่าไม่ว่าจะไกลหรือว่าระบบโม่เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ
ครับ อืมอืมอืม
ก็ถ้านับย้อนไปเนี่ยปีสองสี่เนี่ยผมยังไม่เกิดเลย
อ๋อ
เจ้ากระบอกนี้เนี่ยถ้านับอายุก็น่าจะประมาณสี่สิบสองปีครับ
สี่สิบสองปีโอ้ยสุดยอดครับขลังมากแล้วตัวนี้ก็ระบบความปลอดภัยเขาก็เป็น hammer box
ครับ
ก็คือเป็นแท่ง hammer box สอดไว้อยู่ระหว่างนี้นะครับถ้าปืนตกเนี่ยก็จะชนแท่ง hammer box ไม่ได้ชนกับเข็มไม่ได้ชนกับจานท้ายกระสุนโดยตรงนะครับเข็มจะไม่ออกตัวนี้ก็เป็นนกแบบนกตัวเก่าอยู่นะไม่ใช่เข็มลอยนะครับไม่ใช่เข็มลอย
อันนี้นกเดิมนะครับ แล้วก็สภาพปืนเนี่ยคือผ่านการกระแทกมาพอสมควร
นกเดิมอืม <laughs> ไปกระแทกอะไรมาพี่ไม่ไม่ได้กระแทกคนใช่ไหม
ก็มี ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้เดินทางอะไรเงี้ยก็ใส่หน้ารถบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห อืม
แต่ต้องบอกก่อนว่าแบบไปไหนก็จะเคลียร์ลูกนะแบบไปสนามอะไรอย่างงี้
โอเคนะครับก็เดี๋ยวยังไงนะครับอ่านี่ก็สมิธเนาะอย่างที่รู้กันโม่โม่เป็นซ้ายบรรจุหกนัดนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปลองดูที่ระยะสิบเมตรนะครับโอเคไปพี่นกลองกัน
ครับ ครับผม
ครับผมโอเคครับก็ถึงเวลาแล้วครับยิงตัวนี้ครับอ่าสมิธ
ครับ
เอ็ม สิบ นะครับตัวนี้โมเดลขีดเจ็ดนะครับนี่ลำกล้องขนาดสามนิ้วอ่ะมาลองดูกันครับว่ากลุ่มกระสุนจะประมาณไหนนะครับที่ระยะสิบเมตรนะครับชัดเจนเนาะสิบเมตรชัดเจนนะครับด้านนู้นเนาะโอเคมาลองดูกันโอเคเป้าแรกนะครับถือว่าทดสอบศูนย์เดี๋ยวไปดูกันว่าได้ประมาณไหนนะครับก็อยู่สองกลุ่มสิบสองนัดแล้วก็ด้านล่างนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงดูอีกหนึ่งครั้งนะครับพยายามจะให้ยิงดีที่สุดนะครับเข้าประมาณตรงกลางนะเดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคยิงจบปืนเคลียร์ไปดูเป้าด้วยกันครับ กับลูเกอร์อ่ะ แก้ไข กับสมิธนะครับตัวนี้สมิธ เอ็ม สิบ อืม กลุ่มกระสุนก็ประมาณนี้นะครับอยู่ที่สามนิ้วนะครับ เจาะสิบไปสามนัดโอเคได้ประมาณสี่สิบแปดคะแนน กับลำกล้องขนาดสามนิ้วนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคผมรู้สึกว่าก็พอใจสำหรับเป้านี้นะครับขอบคุณครับ โอเคครับแล้วก็ยิงจบไปแล้วเมื่อสักครู่ลองได้ลูกตัวนี้นะครับนี่
ลูกจริงนะครับ
ลูกจริงนะครับของไทยอาร์มเมื่อสักครู่แล้วก็ อ่ะของไทยอาร์มนะครับลูกจริงของไทยอาร์มอ่าหัวกระสุนหนักหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเกรนนะครับหัวกระสุนหนักหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเกรนก็กลุ่มกระสุนค่อนข้างจะกินต่ำนะครับกินต่ำนิดนึงต้องบอกว่าเป็นที่ตัวผมด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกตั้งแต่แรกครับก็คือศูนย์นะครับศูนย์หน้ากับศูนย์หลังเนี่ยศูนย์หน้าอาจจะยังได้ชัดแต่ศูนย์หลังเป็นศูนย์ล่องบากนะครับซึ่งศูนย์ของสมิธเนี่ยมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือศูนย์หลังล่องบากเนี่ยเขาเขาทำได้ต่ำ
ต่ำมาก
เวลาทำได้ต่ำเนี่ยทำให้เล็งศูนย์หน้าได้ลำบาก
ต้องเล็งเผื่อนิดนึงครับ
ใช่ครับใช่ครับ
มันไม่มีจุดแดงด้วย
อืมมันไม่มีจุดแดงด้วยแต่ถ้าทำได้ลึกกว่านี้อีกนิดนึงนะครับผมยืนยันได้ว่าน่าจะได้กลุ่มที่ดีกว่านี้นะครับวันนี้ก็กลุ่มกระสุนประมาณสองนิ้วครึ่งถึงสามนิ้ว ซึ่งผมว่าเพียงพอนะสำหรับลำกล้องสามนิ้ว
ผมว่าถ้ายกขึ้นมาแล้วต้องยิงฉับพลันเนี่ยก็ยังพอจะใช้ได้
อืมแต่ไกลเมื่อกี้น่าจะไม่ใช้ได้แล้วพี่น่าจะลื่นเลยล่ะน่าจะดีเลยล่ะ
ครับ
ไกลสามนิ้วสามปอนด์เนี่ยโอ้โหค่อนข้างจะโอเคนี่นะครับ อ่าสมิธโมเดล สิบขีดเจ็ด นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการทำรีวิวเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับขอบคุณพี่นกครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม